สวัสดีครับ โอ้ย เหนื่อยครับวันนี้เหนื่อยมากเลยนะ วันนี้ผมใช้แรงไปเยอะมาก เป็นคนที่ไม่ค่อยได้พักในช่วงนี้ ผมไม่ค่อยได้พัก เนื่องจากเหนื่อย เหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย สีอะไรดี อันนี้ดีนะ สีเก่าด้วยกูลืมแล้ว ใส่หมวกให้มันเข้าๆนี่แหละเข้าค่ะ เอ้ย ดี อันนี้ดี ใช้ได้ สวย อันนี้ราคาดี กีโมโน งั้นเราก็ต้องทำอะไรที่มันอะไรอ่ะ เป็นช่วงเลิกเรียนครับจะดีที่สุด เพราะมันจะสนุกที่สุด ว่าเพราะมันไม่เข้าเรียนไง ไอ้พวกที่ไม่เข้าเรียนนะครับ มันจะเดินเล่นใช่ไหม มันจะรอรถเมล์ มันจะกลับบ้านกันละ สวย เป็นไงเราแต่งตัวสวยไหม สวยไหม ไป ขี่จักรยาน มันเข้าไหมอ่ะ เข้าเนาะ เข้าอยู่แหละ จักรยานเร้าใจมากครับ โอ้ย พี่ๆมาอาบน้ำมาเหรอคะ เออ ไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ย คือผมซื้อมันใช่ไหม ผมเคยซื้อมัน แล้วผมเอามันมาตั้งไว้ แล้วแม่งก็อยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะ เออ มันบั๊กอะไรหรือเปล่าวะ เกมมันไม่น่าทำอย่างนี้มาแต่แรกนะ กูก็ลืมไปแหละ เห่าเห่าเห่าเหี้ยเลยหมาวิน พอไหม พอทำไม อย่าเห่า อย่าเห่า รำคาญไอ้เหี้ย หมาโง่เวรส้นตีน อุ้ยน้องผมฟ้า น้องผมฟ้า เฮ้ย มาถูหลังให้กันเหรอ บอกกูนึกว่าถูหลังให้ผู้ชาย ตลกดีเนาะ เขาเอาแอนิเมชันอะไรนะ เอ้า ทำไมมันใส่ชุดแบบนี้แล้ว เอ้า อะไรวะ อุ้ย คุณครู คุณครูเซ็กซี่มากเลยนะฮะ อุ้ย ถูหลัง โอ้ อะไรของมึงเนี่ย เขาเอาไอ้โมเดลออนเซ็นออกอะนะ แต่แม่งไม่แก้ไขตรงนี้เว้ย ไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้หายแล้วก็มาอาบน้ำเหมือนเดิมนะครับ รั่วมากเลยอะ เกมนี้ก็ไม่อัปเดตมาสักพักแล้วนะครับ ไม่อัปเดตแล้วแหละ นานแล้ว อุ๊ย เก้าอี้ 12 บาท ขอนะ เก้าอี้ตัวนี้สวยดีว่ะเพื่อน ขออะไรกูซื้อไม่ได้ขอไอเวน ใช่ ซื้อเอา เฮ้ย อย่า ซื้อเอานะครับ เป็นราคาที่ เก้าอี้ราคา 12 บาทนะ โอ้โห ถูกหรือเปล่าวะ อาจจะเป็นเงินสกุลเขา บ้านกูหลังไหนวะ บ้านหลังนี้ไหม ลืมบ้านตัวเอง อันนี้บ้านของดิฉันใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ อีดอกทอง ตั้งที่ไหนดีอะ เราต้องตั้ง ไอ้เก้าอี้นี้ออกได้ไหมอะ เฮ้ย ทำไมมันมืดจัง ไปแล้วนะ เอ้ย ไอ้ห้องนี้ไม่เอาเลย กูกลัวผี ไม่เข้าไป กลัวผีเหี้ย แมว แมวน้อย ห้องน้ำอะไรก็ไม่มีกระจกเลย โอ้ ห้องน้ำก็มีกระจกไหมอ่ะ เออ อะไรของเธอคะ เดี๋ยวเราตั้งที่บ้านแล้วกันเนาะ เก้าอี้บ้านเรานี่นะ เราซื้อมา โอเค นั่ง เย้ พอตื่นเช้ามาก็ นั่งเก้าอี้อะไรอย่างงี้ นะครับ ให้เก้าอี้ดีนะ สวยดี ตื่นเช้ามาอยากนั่งอะไรอย่างงี้ ใช้ได้เลย โอเค ตั้งแล้วก็ไม่น่าย้ายได้ครับ ตั้งแล้วตั้งเลยอ่ะ <laughs> ย้ายไม่ได้ โคตรโคตรสมจริงอ่ะ <coughs> แมว ไปเที่ยวกัน เอาติด กูติดอะไร เอาติดอากาศ ติดกำแพงที่เธอมองเห็น แต่ว่าฉันมองไม่เห็น ฉันลายตา ฉันลายตามาก ไป ลุย ขี่รถเล่นไหมแมว อาเจ๊ รออะไร นี่มันดึกแล้วนะ เอ้ย ไม่ดึก นี่มันจะ1 ทุ่มแล้วนะ รถมันจะมาหรือเปล่าคะ ไปกันเลยน้องแมว โอ้ my god แมวข้า ขึ้นบนกระจกรถ แมวก็น่ารักดี ไปแมวเราไปเล่นสกีกัน เล่นสกีกัน เฮ้ย ซากุระดีกว่า ดอกซากุระ เอ้ย จะออกนะ เอาใหม่ นี่ ทำให้ท้องฟ้ามันสว่างหน่อยดิ มองไม่เห็นเหี้ยเลย เดี๋ยวเราปล่อยให้แมวเดินดีกว่า แมว อยู่ข้างมิ่ง แมว ตามพี่มาดิ มา ตามมา ปล่อยให้แมวเดิน ไปเราเดินเล่นกันเร็ว ว่ากำลังไหว้เจ้ากันอยู่เหรอ เอาแล้วเฮ้ยมันไหว้ยังไงวะ กูก็อยากไหว้เหมือนกันอะไหว้ยังไงอะ ไหว้แบบไหนอะ ให้ข้าไหว้บ้างดิ ไอติมอยู่ในมือเหรอ ไอติมน่าอร่อยจังอะ มันไหว้โดนัท เอาโดนัทมาไหว้ สวัสดี สตรีผู้ทรงเกียรติ ฮัลโหล ไม่ดิ ออก เอ มันกดยังไงวะ อันนี้ไหม อ๋อ เต้นเลยไหมเจ๊ โอ้ย ท่าเต้นเจ๊โหดมาก เอาแล้วเราเอาท่าเจ๊เข้ามาคราวนี้ เจ๊เต้นต่อไปนะ เอานะตาม ไม่เจ๊ ตามข้ามาทำไม ไม่ อย่าตามกูมา กูไม่ได้ให้มึงตามกูมานะ บ๊ายบาย อ๋อ แบบนี้เอง อะไร กูพิมพ์อะไร เออ อย่าบอกนะว่าข้าโดนปฏิเสธรัก จากเจ้า สู้ๆนะ นี่ก็ตามมาอยู่ดีอ่ะ แล้วทำไมท่าเดินกูเป็นอย่างนี้วะ อะไรวะเนี่ย บั๊กอะไรเนี่ย โอ้ โคตรรั่วเลย ว่าไง เจ๊ตามเรามาไหม อุ้ย อันนี้ไม่ต้องก้มเลย เดินสดๆเลย โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย เจ๊ก็เป็นไมเคิลเหรอ น้องแมวยังสมจริงกว่าเยอะเลย ไอ้เหี้ยแมวสมจริงกว่าเยอะเลย จะรั่ว เอาไอ้เหี้ยกูก็เอาอะไรเนี่ย ปีนขึ้นได้เฉย ไป มืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว ดับเบิลบี ดับเบิลบี เฮีย HP ของเจ้า เหลือบ่เยอะเด้อ ข้าขึ้นด้วยดี เนี่ยไอ้ตรงจุดนี้กูก็อยากให้แก้เหมือนกัน มันรั่วมาก รั่วมาก นั่งอากาศ เอาสเก็ต กูไม่มีเหรอ ทำไมคนอื่นมีสเก็ตวะ สเก็ตบอร์ดได้ไง เจ๊ให้กูใช้เถอะ เจ๊ให้กูใช้ ไป เดี๋ยวกูใช้ เอ้า ทำไมกูใช้ไม่ได้อะ อะไรวะ เจ๊ทำอะไรอ่ะ ไอโซนตรงนี้แม่งกูนึกว่าบ้านร้าง นึกว่าคอนโดร้างไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย จริงจังเกมมิ่ง จริงจังเกมมิ่ง ไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เอากูไม่อยากเล่นต่อเลย ไอ้ตรงนี้เขาน่าจะทำดีๆเนาะ กลายเป็นเกมน่ากลัวขึ้นมาเลย ตกตึก ตายไหม ไม่ตายค่ะ ทุก ทุกเกียรติทุก ทุก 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 ทุกแก อุ้ยสเก็ตสีชมพู เอาขี้ขึ้นไม่ได้สักอัน อีกอันหนึ่งนี่ขึ้นได้ไหม อะไรวะ ทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ ทำไมเธอทำอย่างนี้กับฉันล่ะคะ ไอ้บ้านหลังนี้ก็ไม่เคยขึ้นนะ เราไปดูดิ ไอ้ใช้ไม่ได้สักอันเลย เฮ้ย หลังบ้านดูดีนะ เฮ้ย มีข้างบนด้วยเหรอ แต่ว่าเข้าไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ น่าจะเข้าได้เนาะ เพราะว่าบ้านมันดูดีมากเลยอ่ะ ดูดีมากเลยนะ น่าจะเข้าให้เข้าได้สักห้องหน่อย แต่ว่าเอาตรงนี้เข้าได้ป่ะงั้น โอ้โห อะไรอ่ะ โอเค พอละ ไว้ตรงนี้แหละ ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ